แม่เจ้าไฟอย่างนี้
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดให้กับของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะคะจากทางสถาบัน Personality Plus กับ Santa Click ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเชิญหนุ่มๆข้างด้านหน้านิดหนึ่งได้ไหมคะถูกใจไหมคะอยากได้ของขวัญที่อยู่ทางด้านในนี้ไหมคะ โอ้โหอยากได้อยากได้นะคะอ่ะ อยากได้คน <laughs> นะอึดใจเดียวอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะเราจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่เขาเรียกว่าเทศกาลแห่งความสุขค่ะ The Crystal Happiness นะคะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านค่ะท่านแรกคุณพิเดชชวันดิตกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท เอส บี Furniture Group ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการเปิดนะคะบรรยากาศในงานนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านต่อมาค่ะขอเรียนเชิญคุณสุทธิดาชวานดิตกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท เอส บี Furniture Group ค่ะ
มีคนละมุมโลกเลยปะเนี่ย
และท่านต่อมานะคะคุณสุดฤทัยทองสอผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย และท่านสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญคุณสมเกียรติวิทยาสิริกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท เค อี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารทุกท่านด้วยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของไฮไลท์ขอให้ทุกคนนะคะร่วมกันนับเขาดาวดังๆเริ่มจากห้านะคะเดี๋ยวลูกกุ้งจะให้สัญญาณและเดี๋ยวเราจะทำการเปิดงานนี้อย่างเป็นทางการพร้อมกับไฮไลท์ต้นคริสต์มาสของเรานะคะพร้อมไหมคะ อ้าวพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อม ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอขยับมาตรงนี้สักหนึ่งนะจะได้เก็บภาพสวยๆนะคะในงานนี้ไว้ โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลูกกุ้งจะให้สัญญาณนะคะเราจะทำการร่วมกันเปิดไฟต้นคริสต์มาส The Crystal Happiness ไปพร้อมๆกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเรียนเชิญเอามือวางไว้ประสานกันนะคะอ่าทุกท่านเลยนะคะโอเคพร้อมนะคะนับ ดังๆห้า สี่ สาม สองหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ ร่วมการเปิดไฟค่ะต้นคริสต์มาส Crystal Happiness ของเรานั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวเราขอผู้บริหารได้ถ่ายภาพร่วมกับทางศิลปินดารากับเรานะน้องไว้แล้วก็น้องกัปตันนั่นเองขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราพลาดไม่ได้เลยซึ่งต้องบอกก่อนนะคะหลายท่านที่มาในงานนี้เราก็ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดงานอย่างเป็นทางการต้องขอขอบคุณนะคะคุณพิเดชชวันดิตกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท เอส บี Furniture Group คุณสุทธิดาชวันดิตกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท เอส บี Furniture Group คุณสุดฤทัยทองสองผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทยเราต้องขอขอบคุณคุณสมเกียรติวิทยาศิริกุลค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท เค อี ทุกท่านเลยนะคะที่ได้ร่วมกันเปิดงานนี้อย่างเป็นทางการค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะผู้บริหารแล้วก็น้องไว้แล้วก็น้องกัปตันเดี๋ยวขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆกับต้นคริสต์มาสนะคะในงานนี้ไว้เป็นความทรงจำนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะเป็นความทรงจำแห่งความสุขนะคะฉลองกันเลยกับการเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการนะคะ และที่สำคัญแล้ว ย้ำนะคะว่าที่นี่นะคะ The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์นั้นได้รวบรวมร้านค้ากว่า สองร้อย ร้านด้วยกันค่ะพร้อมทั้งโรงภาพยนตร์และ เอส เอฟ Cinema City ภายใต้คอนเซปต์ The Cinema Garden โรงภาพยนตร์ระดับพรีเมียม Gourmet Market ซูเปอร์มาร์เก็ตชาอาชั้นนำระดับ World Class Fitness First สาขาราชพฤกษ์คลับที่เน้นการออกกำลังกายแนวใหม่นะคะสโลแกนที่ว่า Freestyle Training ทำการเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์พร้อมให้บริการทุกท่านแบบเต็มรูปแบบนะคะรวมไปถึงแล้วขาดไม่ได้เลยกับ เอส บี นะ Design Square The Ultimate Home Deco Hub นะคะพรั่งพร้อมไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านแนวไลฟ์สไตล์ที่ต้องบอกว่าเราคัดสรรมาอย่างดีทั่วทุกมุมโลกนั่นเองนะคะพร้อมทางก็มีทั้งร้านสปาร้านเสริมสวยนะคลินิกทำฟันนะมีเยอะมากๆเลยนะคะอยากให้มาช้อปปิ้งกันเยอะๆที่นี่และใครที่ถือบัตรเครดิตนะคะของทางธนาคารกสิกรไทยก็มีสิทธิ์ที่ร่วมรุ้นรางวัลใหญ่กับเราอย่างที่ลูกกุ้งได้บอกไปช่วงแรกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่วันนี้เนี่ยทุกคนร่วมใจการทำบุญนะคะในการเป็นเจ้าของ Love and Happiness Bear นะคะก็มีลายเซ็นของสองหนุ่มนะทั้งน้องไว้กับน้องกัปตัน เอาละค่ะตอนนี้ทุกคนนะคะที่มีสาย wristband น้องๆที่มีสาย wristband ทุกคนเลยเตรียมตัวพร้อมนะคะขวามือด้านนี้เลยนะคะขวามือด้านนี้เดี๋ยวเราทำการถ่ายภาพนะคะคู่กับเหล่าศิลปินดาราของเรานะคะหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย